อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเส้นที่หกแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะน้องๆวันนี้แม่บีมีอะไรมาเล่นนี่ ขนมฟรุตตี้
ฟรุตตี้ทวิส
เป็นเส้นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะลองมาขึงแข่งกับรถไฟดู
เดี๋ยวเราจะเอาเยลลี่อันเนี้ยผูกดูซิว่าจะยาวแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาผูกกันเลย
เป็นเส้นๆ
โอ้นี่นี่เป็นเส้นออกมาแล้วไหนดูซิเส้นหนึ่งยาวแค่ไหน ไหนดูซิมีกี่เส้นไหนเส้นหนึ่งยาวแค่ไหน
นี่
โอ้ เป็นไง
หอม
หอมไหม
หอม
อ่ะบีมถือให้แม่ถือให้แม่เส้นหนึ่ง
ด้วย
เดี๋ยวผูกก่อน บีมอย่ากินนะเดี๋ยวค่อยกิน
มัดก่อนมัดก่อน ผูกกันก่อน
อ่าผูกทีละเส้นผูกยังไงก็ได้ให้มันง่ายๆอ่ะ ดูดิว่ามันว่าจะยาวเท่าตู้รถไฟอันนี้ตู้ส่งสินค้านะสามตู้ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเส้นที่หกแล้ว บีมถือไว้นะครับยูชูชูสูงเอองั้นแหละชูสูง เออโอ้โห ยาวดูดิจะจะได้หนึ่งตู้ส่งสินค้าไหมหมดแล้วด้วยอ้าวตอนนี้แม่บีก็ผูกทั้งหมดแล้วนะเดี๋ยวป๋าจะนับว่ามีกี่เส้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเส้นความยาวยังไม่ถึงหนึ่งตู้ส่งสินค้าเลยนะ เอาหันมามองกล้องกันหน่อย เนี่ยยาวได้แค่ประมาณครึ่งตู้เองนะ กดไลค์ให้น้องบีมด้วยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ป้าบาสเอาขนมฟรุตตี้มาวัดกับตู้รถไฟนะว่ามันจะยาวแค่ไหนอยากรู้นะสำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ